นักร้องสาวสุดช็อก หมอตรวจพบก้อนเนื้อในสมองลูกชายขนาด 2 เซ็นติเมตร ล่าสุดน้ำหวานพิมวรา นักร้องสาวชื่อดังได้เผยภาพสุดน่ารักคู่กับน้องบาร์นี่ สุนัขตัวโปรดของเธอพร้อมข้อความเผยถึงความรักที่มีต่อกัน จากที่ชักมาตั้งแต่เดือนเมษาหมอถึงแนะนำให้ทำ MRI เพื่อหาสาเหตุสรุปว่าบาร์นี่มีก้อนเนื้อในสมองขนาด 2 เซ็นติเมตรแต่อยู่ในจุดที่ผ่าไม่ได้หมอเลย ขอเจาะไขสันหลังเพื่อนำไปตรวจอีกรอบเพราะอาจจะเป็นอาการอักเสบ หรืออาจจะเป็นเนื้องอกหรือมะเร็ง ยังไม่แน่ชัดว่าผลตรวจน้ำไขสันหลังจะออกสงสารน้องมากๆ แต่น้องยังร่าเริงทานข้าวได้ปกติ ระหว่างนี้หมอก็ใช้ยาในการรักษาไปตามอาการ พี่หวานเป็นกำลังใจให้บาร์นี่นะ สู้ไปด้วยกัน